จะเป็นยังไงเมื่อเบนมีสาวๆมาลุมล้อมพาการอ้อนวอนอยากจะจับเขานั้นเป็นผัวซึ่งจังหวะนี้ผมนี่อยากเป็นไอเบนขึ้นมากันเลยทีเดียวเชียวและเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นยังไงเตรียมตัวรับชมกันได้เลยครับเริ่มเรื่องมาในดวงดาวเทเทอร์แมนที่ตอนนี้องค์หญิงลูมาก็กำลังต่อสู้ค้นหาพระสวามีแต่ก็เหมือนว่าจะไม่มีชายใดสามารถเอาชนะเธอได้เลยองค์หญิงก็เลยเริ่มหวั่นใจว่าชาตินี้กูจะมีผัวเขาไหมเนี่ยจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาองค์หญิงอาธยาที่กำลังหงุดหงิดใจเหมือนกันว่าตอนนี้ก็ถึงวัยที่มีผัวแล้วแต่ก็ไม่เจอใครที่คู่ควรเลยจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่เบนและลูคที่ตอนนี้ก็ได้มาดูหนังออกเดทกับสาวซึ่งไอเบนมันก็ดูหนังจริงๆเลยนะครับแบบว่าไม่สนใจอะไรเอเธอร์เลยเธอแกล้งทำตัวสั่นๆบอกว่าในนี้มันหนาวจังและเบนแทนที่จะกอดเกาเสื้อกันหนาวให้เธอใส่ซะแบบนั้นแหมมึงได้ไม่รู้งานเลยเบนในตอนนั้นก็ได้มีแมวตัวหนึ่งเข้ามาป่วนงานเบนและลูคก็เลยขอตัวออกไปไล่จับมันที่แท้แมวพวกนี้ก็เป็นของเนียนซี่และพอเบนแปลงร่างเป็นแรดเธอก็ได้เข้ามาสะกดจิตเขาจากนั้นก็ได้พาตัวหนีไปไม่นานเจ้าหญิงสององค์ก็ได้เดินทางมาที่นี่พร้อมกับถามว่าเบนเทนิสันนั้นอยู่ที่ไหนตอนนี้บรรดาสาวๆของเบนก็ได้มาเจอหน้ากันเรน่าก็พยายามห้ามมวยว่าตอนนี้พวกเราควรไปช่วยเบนก่อนดีไหมเดี๋ยวโดนปีศาจแมวคาบไปแดกไม่รู้ด้วยนะและเมื่อทั้งสองคนได้ยินว่าเบนกำลังตกอยู่ในอันตรายก็รีบมุ่งหน้าหาพระสวามีของพวกเธอในทันทีไม่นานทั้งคู่ก็ได้เจอตัวเบนแต่ยังไม่ทันที่จะได้เข้าไปช่วยเลยอัธยาและลูมาก็ได้มาทะเลาะกันซะก่อนและจากเหตุการณ์ที่วางมวยใส่กันก็ทำให้อีปีศาจแมวพาตัวเบนหนีไปได้ต่อมาลูกก็เลยมาพูดกับทั้งสองคนว่าพวกเราต้องร่วมมือกันช่วยเบนไม่อย่างนั้นต่อไปนี้แย่แน่ๆและไม่นานก็ได้มีสายรายงานมาว่าพบเบนและอีปีศาจแมวกำลังตกปลาเล่นกันอย่างสบายใจทุกคนก็เลยรีบนั่งเรือไปช่วยเขาทางเบนที่ถูกสะกดจิตอยู่ก็ได้กระโดดขึ้นมาบนเรือของลูกลูมาก็เลยเข้าไปล็อกตัวและบอกให้อัธยายิงปืนสลบมาซะแต่อัธยาเธอดันยิงพลาดนั่นจึงทำให้เบนสามารถหนีไปได้อีกแล้วลูกที่หมดความอดทนก็ได้งัดไม้เด็ดออกมานี่คือรีโมทควบคุมออมนิทริกที่ถ้าไปอยู่ใกล้เบนก็จะทำให้เขากลับกลายเป็นร่างเดิมเมื่อได้วางแผนการเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกคนก็ได้บุกไปหาอีเนียนซีและสุดท้ายเบนก็ถูกทำให้คืนสภาพส่วนอีปีศาจแมวก็ถูกกระทืบไปตามระเบียบแต่เรื่องวุ่นๆก็ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้เพราะอย่าลืมไปว่าอีสองราชินีต้องการจับไอเบนเป็นผัวซึ่งดูจากทรงก็ไม่น่าจะมีใครยอมใครเอ็ดเธอร์ก็เลยบอกว่ากูก็ต้องการไอเบนเป็นผัวเหมือนกันเมื่อกี้กูยังเดทกันไม่เสร็จเลยมาขัดจังหวะทำไมเนี่ยเมื่อคุยกันไม่ลงตัวการต่อสู้ก็ได้เกิดขึ้นตอนนี้ก็ชุลมุนกันไปใหญ่เลยนะไม่รู้ใครตีกับใครบ้างเบนก็เลยตะโกนบอกให้ทุกคนหยุดก่อนเขาได้บอกกับองค์หญิงทั้งสองคนว่าพวกเธอทั้งเก่งและแข็งแกร่งไม่จำเป็นต้องหาผู้ชายเป็นคู่ก็ได้หรือถ้ามันหิวหรือไม่ไหวจริงๆก็โทรมากิ้งเดียวเดี๋ยวพี่จะไปสนองให้สุดท้ายอัธยาและลูมาก็ยอมจากไปแล้วคู่เบนกับเอเธอร์ก็ได้ไปออกเดทกันต่อและวันผ่านมาก็ได้มีเหตุการณ์ปล้นกันซึ่งในตอนนั้นก็ได้มีเบนเทนที่ไหนก็ไม่รู้โผล่มาแทนมันได้แปลร่างเป็นเอเลี่ยนยูนิคอร์นเขาแหลมและก็ต่อสู้คนร้ายเพื่อช่วยเหลือชาวเมืองในตอนนั้นเบนตัวจริงก็ได้ยืนมองอยู่เขารู้สึกไม่พอใจก็เลยแปลงร่างเข้าไปแจมด้วยศาสตราจารย์เทลซาที่รู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีก็เลยเข้ามาบอกเบนตัวจริงว่านี่เป็นแค่การแสดงไม่เลือกงานไม่ยากจนใช่ไหมล่ะนายเคยบอกเอาไว้และในตอนนั้นก็ได้มีลิงจ๋อตัวหนึ่งปรากฏตัวออกมาเพิ่มเบนบอกว่านี่มันไอซีเมียนชัดๆกูบอกเลยถ้าเกวนเห็นมึงในสภาพนี้มึงตายแน่ไอซีเมียนต้องขอให้เบนเอออไปกับมันสักพักก่อนหลังจากปิดกองพวกนักแสดงก็ได้มาขายของสะสม ซึ่งดูเหมือนว่าทุกคนจะอินกับเบนในร่างนี้มากๆเพราะทั้งเท่และบึกบึนสมกับเป็นฮีโร่ที่ปกป้องจักรวาลมาตั้งหลายครั้งต่อมาพวกเทลสตาร์ก็ได้เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำรอบนี้ไปกลางถนนเลยนะต่อหน้าฝูงประชาชนมากมายไอเบนตัวปลอมก็ได้แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนมือยักษ์และไล่ตบไล่ตีกันจนบ้านเมืองนี้เละไปหมดฐานะเบนตัวจริงที่ยืนมองอยู่ก็รู้สึกว่านี่เริ่มไม่ใช่แล้วกูต้องทำอะไรสักอย่างเขาก็เลยรีบไปบอกไอ้พวกนั้นให้หยุดกองซีแมนสมองใสก็เลยคิดไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ให้เบนตัวปลอมไปเซ็นชื่อบนดาวเพื่อทุกคนทั้งจักรวาลจะได้เห็นรู้ดังนั้นพวกมันก็ได้พากันไปเซ็นชื่อที่กรีนแลนด์นี่แหละบนน้ำแข็งเลยมึงจะได้เห็นง่ายๆและในตอนนั้นก็เหมือนว่าจะมีคนเห็นจริงๆเพราะมีเอเลี่ยนตัวหนึ่งบินเข้ามาหาพวกเขาและหมอนี่ก็จะมีชื่อว่าคาเลติมัสมันเป็นแฟนคลับตัวยงของเบนเทนิสันมันชื่นชอบลายเซ็นนี้มากๆก็เลยขอซื้อต่อโลกทั้งใบและดูเหมือนว่าซีเมนจะได้ขายโลกให้มันไปเรียบร้อยเบนก็งงเลยนะว่ามึงไปเออออกันมาตอนไหนวะเนี่ยทาราลูก็ได้อธิบายให้ฟังว่าผู้นายไม่สามารถเอาโลกไปสะสมไว้ได้เพราะมีกฎห้ามให้ลุกลามอาณาเขตกันอยู่ซึ่งตอนนี้พวกนายก็ทำผิดกฎหมายเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเตรียมตัวโดนจับได้เลยแต่มีเหลือที่ไอ้เต้เนี่ยมันจะยอมมันก็เลยเปิดฉากโจมตีใส่ผู้เบนก่อนซึ่งตอนนั้นเบนก็เลยบอกมันใจเย็นๆเดี๋ยวฉันจะพาไปกินน้ำปั่นกับเบนตัวจริงเอาไหมและดูเหมือนว่าไอ้หนูตัวนี้จะชอบซะด้วยเบนตัวจริงอย่างนั้นเหรอไอ้หนูข้างเขาเอาดิมันมาถึงจุดที่กูต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะจากนั้นทุกคนก็ได้มาที่ร้านมิสเตอร์สมูทตี้และตอนนั้นเราก็จะได้รู้ว่าไอเบนตัวปลอมนั้นเป็นสายพันธุ์ลีโนแพนที่สามารถกลายร่างไปอะไรก็ได้แบบลูซี่คาริติมัสก็รู้สึกชื่นชอบที่นี่มากๆนั่นก็เลยทำให้มันอยากได้โลกนี้เข้าไปอีกเบนก็พยายามหาของมาแลกเปลี่ยนอย่างเช่นแร่เทเรไนท์หรือรถของเควินแต่เปียกนี้ก็ไม่สนใจอะไรเลยบอกว่าฉันเป็นแฟนคลับเบนเทนิสันเบนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกูให้เสื้อมึงทั้งเซ็ตเลยรุ่น limited ด้วยตั้งแต่เด็กยันโตพร้อมกับเอารูปไปดูว่ากูนี่แหละคือเบนตัวจริงไอ้เปียกนี้ก็เลยสนใจขึ้นมายอมแลกเปลี่ยนด้วยบอกว่าเจ้ามีเวลาแค่สามนาทีเท่านั้นซึ่งเบนก็ได้แปลร่างไปเอสลาเลสไปหยิบมาทันเวลาพอดีและสุดท้ายคอเลเตมัสก็ยอมจากไปจากโลกนี้เมื่อเรื่องทุกอย่างสงบลงไอเบนตัวปลอมก็ได้เข้ามาขอบคุณเบนและขอโทษด้วยที่ใช้ชื่อเสียงของนายไปหากินต่อไปนี้ฉันจะใช้ชื่อของตัวเองซึ่งก็จะมีชื่อว่าดีฟัตอีกฝั่งหนึ่งภาพก็ได้ตัดมาหากัปตันเนมิซิสที่ตอนนี้ก็ได้เจอเพื่อนใหม่ใหญ่บิลลี่พวกมันก็ได้ก่อตั้งทีมฮีโร่ขึ้นมาใหม่ที่มีชื่อว่าเดอะเวนเจอร์พาการออกไปปราบผู้ร้ายภายในเมืองจนชื่อเสียงนั้นโด่งดังไม่นานในฮาแลงก็ได้เรียกตัวมาสัมภาษณ์บอกว่าทีมอเวนเจอร์ของคุณโด่งดังสักขนาดนี้มีทั้งกัปตันเนมิซิสและแคนการูคอมมานโดเบนเทนิสันจะไม่ตกงานแย่หรอครับเขาบอกว่าทีมของพวกคุณเชื่อใจไม่ได้มีแต่ตัวอันตรายอาชญากรทั้งนั้นบิลลี่ที่รู้สึกคดแค้นใจก็เลยมุ่งหน้าไปหาเบนโดยตรงเขาได้ชวนเบนไปร่วมทีมเดอะอเวนเจอร์ซึ่งก็มีหน้าที่คอยให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาแต่เบนก็ไม่เอาด้วยนะครับบอกยอมตายดีกว่าที่จะร่วมทีมกับเจ้าทางบิลลี่ก็คิดเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าเบนต้องปฏิเสธแน่นอนเขาก็เลยเรียกฮีโร่ในสังกัดออกมาเบนที่รู้ตัวว่าต้องมีเรื่องแน่นอนก็เลยแปลร่างเป็นเบนสตอมเข้าไปต่อสู้แก่สองตัวนี้ซึ่งเพียงแค่ไม่กี่วิพวกมันก็ถูกจัดการลงไปได้และนั่นจึงทำให้บิลลี่โกรธแค้นเข้าไปใหญ่มันก็เลยร่วมมือกับหาแรงใส่ร้ายเบนตัดต่อคลิปเสียงเอาไปพูดเสียหายแต่เบนก็ไม่สนใจใช้ชีวิตเขาต่อไป แต่เหมือนพวกบิลลี่มันก็เริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆจัดฉากทำลายเมืองแล้วก็ทำท่ามาแกล้งช่วยจนเบนและลุกทนไม่ไหวก็เลยมาตามล่าพวกมันตอนนั้นไอ้ฮาแลงก็ได้ไลฟ์สดให้ทุกคนดูว่าตอนนี้เบนเทนสันได้บุกมาทำร้ายคนโดยมันก็ไม่ได้เตรียมกับบิลลี่เลยเพราะไอ้เวนนี่ดันพูดออกไปซะหมดเปลือกว่าทั้งเรื่องจัดฉากผู้ใส่ร้ายเบนนั่นก็เป็นฝีมือของฉันเองประชาชนที่ดูอยู่ก็รู้ซึ้งแก่พระธรรมว่าเด็กเวรนี้มันลวงโลกพวกเขาก็เลยด่าสาปส่งกันให้ควักไอ้บิลลี่ที่รู้ว่าทีมตัวเองนั้นเสียเปรียบก็เลยพาพวกตัวเองหนีไปและทิ้งไอ้ฮาแลงไว้สุดท้ายฮาแลงก็ได้ถูกจับไปเข้าคุกอีกรอบและตอนนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ทุกคนช่วยผมคิดหน่อยว่าผมจะทำเรื่องเวลมาดีไหมกะว่าจะมาลงคลิปให้ดูบ่อยๆละเพราะว่าจบจากเบนเทนไปหัวผมก็บ้องเลยคนแม่งกะจะไม่ดูอะไรเลยนอกจากเรื่องนี้หรือจะทำเป็นพวกแนวหนังบูวี่ดีพวก scooby doo อะไรแบบนี้ครับก็ช่วยกันคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและสุดท้ายใครที่ดูคลิปผมแล้วรู้สึกถูกใจก็สามารถกดไลค์และคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับซึ่งใครที่ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็ส่งหัวใจมาให้เฉยๆก็ได้ครับจะได้รู้มีคนใส่ใจอยู่หลายๆคนที่ดูอยู่ก็รู้สึกแปลกๆว่าทำไมวันนี้มึงพูดเยอะจังวะพี่ซึ่งมันก็ไม่ใช่อะไรนะครับผมไม่ได้เมาหรือไปหลอนอะไรมากูแค่กำลังคล่ำให้คลิปมันถึงแปดนาทีอยู่ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย